สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นั่นมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังทุกคนคืออ่านรู้สึกว่าต้องบอกทุกคนเลยนะ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการดีท็อกไม่ได้ดีท็อกร่างกายนะทุกคน อันนี้เป็นการแบบ socialdetox หมายถึงว่าการแบบล้างสารพิษที่เราได้รับแบบผลจากการที่เราเสพสื่อโซเชียลต่างๆ ทุกคน คือเราอะละเว้นเราอะแบบว่าหนีไม่ได้จริงๆเรื่องโซเชียลเนี่ยทุกคนต้องแบบมีการดูแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวัยลูกเล็กเด็กแดง ผู้สูงอายุวัยกลางคนวัยทำงานวัยรุ่น ทุกคนต้องได้รับผลจากโซเชียล เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนนะคะมาทำ socialdetox ด้วยตัวเองค่ะ โดยไปอ่านเจอนะคะของท่านอาจารย์นายแพทย์ชาวิทย์ตันวีรชัยสกุลค่ะ ท่านอาจารย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ สภากาชาดไทยค่ะ ท่านบอกเอาไว้นะคะ มี 6 วิธีง่ายๆเลยค่ะ ข้อ 1 เลยนะคะ ปิดการแจ้งเตือนในช่วงพักทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสียงสั่นนะ สมองนะคะ เวลาที่มันแบบโทรศัพท์มันอืดตืดหรือว่ามีเสียงกริ๊งกริ๊งอะไรก็แล้วแต่สมองมันก็ต้องทำงานนะแบบกระตุ้นอยากจะเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลาเดี๋ยวหยิบมาดูอีกแล้วอะไรอันนี้ไม่ใช่แล้วแบบแจ้งเตือนอะไรธรรมดาแบบไม่รู้อะไรแต่ว่าสมองคือมันบอกให้เราอะต้องหยิบโทรศัพท์มาดูไงเพราะฉะนั้นนะเราปิดการแจ้งเตือนเลยในช่วงพักก่อนเพราะว่ามันจะไม่เกี่ยวกับช่วงการงานอะไรของเราใช่ไหมเราก็ปิดในช่วงพักก่อนช่วงนั้นนะคะข้อ2เลยค่ะเราต้องกำหนดเวลาในการใช้โทรศัพท์บางคนใช้ไม่ได้ดูเลยค่ะว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะรู้อีกทีก็คือแบบโอ้โหแม่ค้าจบไลฟ์สดไปแล้วจ้าอันนั้น พูดถึงใครพูดถึงตัวเองเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็จะดูเหมือนกันทุกคนต้องดูเลยนะว่าเราเริ่มดูโทรศัพท์กี่โมงอะไรยังไง เราจะเลิกกี่โมงเรากำหนดเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูมันก็เพลินใช่ไหมโซเชียลมันเพลินจะตาย เข้าอันนี้ออกอันนู้นดูอันนั้นพอดีทั้งวันทุกคนเสียสายตาเสียสุขภาพจิตเสียทุกอย่างเสียเวลาพอดีไม่ได้ทำอะไรเลยวันนั้นดูโทรศัพท์อย่างเดียวทั้งวันก็มี เพราะฉะนั้นนะคะต้องกำหนดเวลาในการใช้อาจจะดูตัวเองนะว่า 10 นาที 15 นาทีจะเลิกหรือว่าพักการใช้งานทุกๆ 30 นาทีแบบนี้ก็ได้ค่ะพักสายตาด้วยอะไรด้วยนะ ข้อ 3 เลยค่ะทำ socialdetox ทุกๆวันหยุดของเรา เอาจริงๆวันหยุดเนี่ยนะเขาให้หยุดพักผ่อนนะ ร่างกายนะพักผ่อนสมองนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอ่ะใช้โซเชียลตลอดเวลา มันก็เหมือนแบบมันก็ run งานตลอดเวลาไม่ได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นเราตั้งใจกันทำก่อนเลยว่าเราจะทำทุกวันหยุด หรือถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ให้น้อยที่สุดอะโอเคไหมข้อ 4รู้จักซึมซับบรรยากาศแบบออฟไลน์แบบไหนอะหมายถึงว่าเราได้ไปคุยกับคนจริงๆ เราไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับญาติไปใช้ชีวิตจริงๆ ไปทำอะไรอย่างอื่น เช่นอ่านหนังสือตีแบดว่ายน้ำฟิตเนสหรือว่าเดินเล่นวิ่งออกกำลังกายเล่นกับลูกๆ หรือทำอะไรที่มันเป็นการทำจริงอะไม่ต้องทำในจอทำในโซเชียลนึกออกไหมแล้วก็ทำอะไรอะก็แบบว่าไม่ต้องโพสทุกอย่างนึกออกไหมอย่างเช่นวันนี้ไปกินส้มตำปูปลาร้ามาใช่ไหมทุกทีเราจะถ่ายลงก่อนวันนี้ เรา socialdetox วันนี้เราไม่ลง โอเคป้าเดี๋ยวเราไปเล่าให้เพื่อนฟังเอาหูแกร้านนี้แบบอร่อยมากเสร็จมานี่เนี่ยปูนะมาเป็นแบบเน้นๆเลยนะแล้วปูเขาแบบสุกด้วยนะแล้วมะละกอนี่เป็นเส้นแบบเส้นแบบสับนะอะไรแบบเนี้ยเล่าแบบเนี้ยเล่าให้เพื่อนฟังอะไรแบบเนี้ยมันก็ดีใช่ไหมเราไม่ต้องแบบลงแล้วว่านู่นนี่นั่น อันนี้ก็คือแบบเป็นการ socialdetox ในวันหยุดอย่าลืมนะจ๊ะข้อ 5 รู้จักจัดการข้อมูลเนื้อหาที่เราจะต้องได้รับ งดการติดตามอะไรที่แบบมันไม่ได้ประโยชน์จากคนคนนั้นน่ะแบบ แบบบางคนน่ะแบบรับสื่ออะไรตลอดเวลาติดตามมันก็จะเด้งมาในการแจ้งเตือนใช่ไหมกลายเป็นว่าเราต้องรับอะไรก็ไม่รู้แล้วบางคนแบบเป็นสื่อแบบลบๆอะทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเราพยายามเลือกนะเนื้อหานะว่าคนนี้เราติดตามนะเพื่อนคนนี้เราโอเคเรามีความสุขอะไรเงี้ยดูจิตใจเราเป็นหลักนะไม่ใช่รับทุกอย่างโหคนนี้แบบพูดแต่กระแสลบด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องไปนี้คอมเมนต์จะได้ไม่ต้องไปแจ้งเตือนให้มันรกสมองมีแต่สิ่งดีๆรับแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตโอเคป่ะข้อ6งดเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าแสงจากจอนะหรือว่าแสงจากแบบโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันทำลายประสาทตาทำลายแบบกระตุ้นสมองทำให้เราแบบไม่อยากนอนและที่สำคัญเนี่ยมันยังลดการทำงานของสารเมลาโทนินซึ่งมันเป็นสารที่ช่วยในการนอนหลับไปด้วยอ่ะมันทำให้แบบเรานอนไม่หลับอ่ะเอาง่ายๆถ้าเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนบางคนอ่ะเป็นหลายคนนะรู้เลยนะเลิกเลยนะตัวเองด้วยตัวเองก็เลิกเหมือนกันเวลาก่อนนอนถ้าเล่นปุ๊บเราจะสมองมันจะ alert แล้วเราจะไม่ง่วงแล้วทีนี้ก็นอนดึกไงนอนดึกเป็นไงตื่นเช้ามาก็เป็นหมีแพนด้าก็คือง่วงประมาณแบบซึมเหงาแล้วก็แบบอารมณ์หงุดหงิดได้เพราะว่านอนน้อยนึกออกไหมเข้าใจนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนโอเคนะยังมีคำแนะนำจากแพทย์ด้วยนะตอนท้ายนะท่านบอกว่าหากทำ socialdetox แล้วนะคะยังมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ยได้รับผลกระทบจากการใช้สื่อสังคมออนไลน์เช่นรู้สึกเครียดรู้สึกเศร้าแล้วก็หดหู่เป็นเวลานานติดต่อกันอย่างเงี้ยให้ปรึกษาจิตแพทย์นะคะโอเคนะหรือว่านักจิตวิทยาแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นอะไรดีๆที่แนนนำมาฝากกันคืออ่านแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์แล้วก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับข้อมูลจากท่านอาจารย์นะคะยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนทุกคนเดี๋ยวไปทำ socialdetox แบบหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย